พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูจิ ไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ X7 Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Piece นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับผมในวันที่ 24 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมไม่รู้หรอกว่าคลิปนี้ผมจะลงวันไหนนะฮะแต่ผมเพิ่งเปิดมาเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะลงคลิปในวันที่ 26 27เนี่ยแหละประมาณนี้ละกันนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ของค่าย X7 Game นั่นเองนะฮะตรงนี้นะครับผมก็จะมีภาษาไทยด้วยนะครับผมสำหรับตัวเกม วิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะเป็น game patch นะครับผมเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยละกันนะครับและกดคำว่าการแปล และกดคำว่า patch นะครับผมและให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับผมทางเกมก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้กับเราแล้วเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ 100% หรอกแต่ผมบอกเลยว่าถือว่ายังดีครับดีกว่าเป็นภาษาจีนล้วนหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับบางคนก็อาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับที่มีภาษาไทยเล็กๆน้อยๆให้เราได้แปลนะครับผมโอเคซึ่งเกมนี้ผมเป็นแนว turn-based นั่นเองนะครับผมและผมบอกให้เลยว่ามีตัวละครแบบเท่ๆเต็มไปหมดนะครับผมก่อนอะไรเลยนี่ทุกคนดูลูฟี่เกียร์5ครับผมถ้าใครเล่นตอนนี้นี่ก็มีโอกาสสุ่มแล้วก็ลุ้นรับตัวละคร limited ไปเลยนั่นเองนะฮะบอกเลยว่าดีมาก โอกาสอยู่ได้คือ 70 ครั้งนะผมในการสุ่มนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับอยากได้เหมือนกันแต่ก็แอบยากมากๆสำหรับตรงนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมพาไปเล่นเกมไปให้ดูก่อนละกันสักหนึ่งทีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพาไปสุ่มกาชากันด้วยละกันนะผมพาไปส่องตัวละครด้วยเนี่ยนะครับผมมาเนี่ยผมการต่อสู้เป็นประมาณนี้เลยนะผมผ่านการโจมตีไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็จะเป็นการปล่อย skill กันนั่นเองนะครับเห็นไหมประมาณนี้เลยครับแนว turn-based ทั่วไปเล่นง่ายๆเลยทุกคนสามารถเล่นบนมือถือได้สบายเล่นได้ทุกที่เองนะครับผมดูโจมตีก่อนไอ้เกโคโมเรียไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตานานแล้วครับแล้วก็อาคาอินุปล่อยมาเลยผมบัตรเพลิงไฟนะครับผมแล้วก็สโมเกอร์ skill smoke มาใส่เราครับผมตบมายังไงหรือโจมตีใส่เราไม่หยุดครับแล้วซันจิเรามี skill แล้วสับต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 ับดูหมุนหมุนหมุน ชอบ skill ซันจิมากเลยวะซันจินี่เป็นร่างตั้งแต่แรกๆเลยนะที่มันหมุนหมุนหมุนได้เนี่ย2 ปีให้หลังนะทุกคนนะ โคตรเท่ผมชอบสุดละซันจินี่กับโซโรนะโซโรโอเคผมโจมตีมาก่อนครับแล้วก็จะมีเรื่องของนี่ด้วยทุกคน skill แบบเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนโคโนกิปะอันนี้จะช่วยเราโจมตีด้วยนะครับผม feel เหมือนอาวุธลับนะครับผมที่จะช่วยเราต่อสู้ไปนั่นเองนะครับผมในการผ่านด่านเนาะเห็นปะตอนจบมาก็ได้รับของตามนี้เลยละกันนะฮะโอเคอย่างต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปสุ่มกาชาและอัปเกรดตัวละครให้ดูเลยละกันนะครับผม ระบบกาชานี่มีหลายอย่างมากไอ้อย่างแรกที่ผมเปิดให้ดูคือระบบตัวละคร rare หรือว่า limited นะครับที่จะให้เราสุ่มนะครับผมรู้ว่าตัวละครเพิ่ม rate up นะซึ่งตัวนั้นนะมันก็แอบได้ยากอยู่แล้วแหละถ้าใครเป็นสายฟรีละกันนะครับสายฟรีของพวกเราก็สามารถสุ่มตรงนี้ได้ทุกคนเห็นปะมันก็จะมีหลายตู้มากๆครับผมทั้งตู้หัวใจคะแนนมิตรภาพนะหรือว่าตู้ธรรมดานะครับผมตู้ถาวรที่แบบเพิ่ม rate up 3-5 ดาวรวมถึงตัวละครที่สุ่มตามค่ายนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าแอบยากเหมือนกันตัวสุ่มนะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมก็จะสุ่มนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นดีกว่าว่าเราจะได้ตัวละครอะไรบ้างละกันนะครับเราสามารถมาส่องได้ด้วยนะว่าจะมีออกตัวละครอะไรบ้างละกันนะครับผมซึ่งการออกตัวละครก็ภาวนา5ดาวแล้วกันนะครับ โปร5ดาวนี่คือตัวละครที่แบบเป็นระดับ SR นะครับผมเอ้ย SSR สิแม่งเอ่ยตื่นเช้านิดนึงขออภัยด้วยครับผมอัดคลิปเช้าไปหน่อยอันนี้คืออะไรให้คะแนนดาวไป1ทีครับผม โอเคครับ ข้ามไปเลยโอ้ได้ตัวละครโมเน่นะครับผมข้ามไปเลยครับแล้วก็โอ้โห มาล้อตาของเรานะผมโซนิคิงนะครับผมระดับ SSR นะครับผม ข้ามไปเลยครับการแปลมันแปลกๆนิดนึงนะทุกคนนะลำธาร <laughs> แปลกจริงอันนี้คือแปลกเลยไปสุ่มต่อครับผม มา ลูฟี่จ๋าเอามาหน่อยตัวดีๆตัวแบบ SSR โกงๆหน่อยเพื่อนปึ๊บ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 ตัวใหม่มาเป็นอะไรรามิตัวละครตัวนี้คุ้นชื่อมากเลยแต่ลืมว่าจำไม่ได้เฉยโอเคผมโซเงคิงมาแล้วนะครับผมโอ้โหสแนปเปอร์คิงนะครับผมดูชื่อแม่งโคตรเท่เลย โอ้โห2 ปีให้หลังนะครับผมเท่ชาดเรากดต่อเลยครับผมไป ภาวนาตัวละครโกงๆบ้างเถอะเพื่อนเอ้ยมา ขอ SSR แบบดีๆได้ใช้หน่อยเพื่อนปึ๊บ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 นามิมาแล้วก็โอ้โหฮินาตะนะครับผมมันชื่อจริงๆหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันให้ผมแปลไปงงไปนะครับตอนนี้ โอเคแต่ที่แน่นะครับผมอีกวิธีหนึ่งในสายฟรีได้รับคือตรงนี้เลยนะครับถ้าเราทำเลเวลเราถึงเนี่ยเราสามารถเลือกตัวละครฟรีๆได้หมดเลยละกันอย่างเช่นผมเลเวล18แล้วผมก็สามารถเลือกทรงเอคิงได้เลยผมกดเลือกไปเลยครับเห็นปะได้รับแล้วเวลต่อไปคือเลเวล28นะครับผมเราก็สามารถมากดดูก่อนได้ว่าเราจะได้ตัวละครอะไรนะครับเมื่อเราถึงเลเวล28นะครับโอเค อย่างเช่นตัวละครตัวนี้เป็นโรบรุจิใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวละครโอเคเราข้ามไปเลยครับอุ้ย SSR ออกเยอะอยู่นะแล้วก็จะมี SR ออกด้วยไปครับ ได้อะไรเอ่ยโอเคโรบินร่าง SSR ครับผม แล้วต่อไปก็จะเป็น โอ้ยตัวละครเจฟใช่ไหมชื่อตัวละครอะไรวะตัวละครตัวนี้ที่มันเป็นเกาะเพชรนะ อันนี้เป็นระดับ SSR นะผมถ้าเราทำเลเวลเราถึงเราสามารถมากดรับได้แบบฟรีๆเลยนะครับอันนี้คือดีมากระบบต่อไปเลยคือระบบอัปเกรดตัวละครครับผมอย่างเช่นผมได้ตัวละครตัวใหม่มาคือซงเงคิงใช่ไหมผมก็สามารถกดพัฒนาการได้เลยละกันนะครับผมนี่ครับซึ่งการอัพเลเวลเนี่ยสิ่งที่ดีๆเลยคือจะเพิ่ม status พื้นฐานให้กับเรารวมถึงนะครับก็จะอัปเกรดในเรื่องของ passive ด้วยและ passive ใหม่ๆก็จะปลดล็อกด้วยเลยนะครับเห็นปะมันก็จะมีเรื่องของ skill ใหม่ให้เราเล่นนั่นเองนะครับอย่างน้อยนะ skill ก็จะเป็นภาษาไทยนะอย่างอื่นเป็นภาษาอังกฤษไม่ว่าเป็นภาษาจีนไม่ว่าแต่ตรงนี้ต้องเป็นภาษาไทยทุกคนไม่งั้นอ่านลำบากเลยอย่างต่อไปครับผมก็จะเป็นเรื่องของการใส่อุปกรณ์ด้วยตรงนี้ก็บอกเลยว่าดีมากครับผมสำหรับอุปกรณ์นะครับทำให้เราเพิ่ม status พื้นฐานได้ดีนะครับผมเห็นไหมฮะพออัปเกรดก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นปะเพิ่ม status พวกพลังโจมตี HP นะครับผมเห็นไหม อันนี้ก็ควรใส่อุปกรณ์แล้วแหละแล้วอุปกรณ์ก็จะมีเรื่องของความแรงแตกต่างกันไปด้วยละกันนะครับผมอย่างต่อไปคือการอัปเกรดดาวให้เก่งมากขึ้นละกันนะครับการอัปเกรดดาวตรงนี้นี่คือช่วงแรกอาจจะยากอยู่เพราะตัวละครไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ถ้าเรามีตัวละครเยอะแล้วตัวละครซ้ำแล้วเราสามารถมาอัปเกรดดาวตรงนี้ได้เพื่อเพิ่ม limit level ได้เลยนะครับและสำหรับคนที่ไม่ค่อยว่างนะครับผมเกมนี้ก็จะมี AFK ในตัวด้วยนะครับเห็นไหมตอนนี้ผมไม่ได้ on มา 14 ชั่วโมงผมก็สามารถกดรับไปเลยครับกดรับไปเลยครับเห็นไหมอันนี้ก็เป็นรางวัล AFK ให้กับเราเลเวลเพิ่มมาอย่างเยอะทุกคนดูโอ้โหเพิ่มมาทีเลเวลเกือบ29โอบาจัดโอ้โหเดี๋ยวเลยให้ดูสักด่านแล้วกันว่าเป็นยังไงแล้วกันนะผมต้องจิ้มอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมมันจะมีการกดไอ้นี่ได้เลยนะทุกคนนะสามารถติดตั้งตัวละครแบบทีเดียวได้เลยเห็นปะผมกดให้ดูนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของการจัดแผนด้วยนะครับผมเห็นไหมเราสามารถเลือกแผนได้นะครับและแต่ละตัวละครก็จะมีธาตุและรวมถึงมีในเรื่องของอาชีพไม่เหมือนกันด้วยบางตัวละครเป็นสายแทงบางตัวละครเป็นสาย CC อะไรทำนองนั้นละกันนะครับผมมากดให้ดูสักหนึ่งตา โจมตีประมาณนี้เลยเห็นปะครับมันจะมี skill รองนะครับแล้วก็ skill หลักนะทุกคนนะ มันก็ต้องอัปเกรดก่อนนะครับผมถึงตัวละครเราจะมีลูกเล่นแล้วกันนะครับโอ้โหโดคูมะโจมตีมาก่อนนะครับผมแล้วนามิก็โจมตีสับคืนไปหนึ่งทีแล้วทงเงคิง skill ไปเลยครับอัปเกรดมาไม่ติดเผาไหม้ด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วก็โดนล็อบบุจิเตะมาหนึ่งทีครับผมโอเคครับฝ่ายตรงนั้นเป็นทหารเรือนะครับผมแต่จะสู้อะไรกับนี่ครับผม นี่ไงโอ้โหสู้กับไอ้นี่ไม่ได้หรอกทุกคนโจรสลัดนะฮะอย่างเราไม่ได้แน่นอนโนคุมะโจมตีมาก่อนครับนามิโจมตีมาอีกหนึ่งทีครับเราบุจิตายไปเลยครับแล้วก็ยิงยิงยิงปาซุก้าตายไปหนึ่งทีครับ แล้วก็เป็นการปล่อยโพโนกิฟโจมตีไปผมก็จำไม่ได้มันต้องเรียกโพโนกิฟใช่ไหมอันนี้ลืมชื่อไปหน่อย มาฮิวเลือดมาอีกหนึ่งทีครับผมแล้วคูมะโจมตีมาเหลือเพียงแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นครับแล้วก็น่าจะจบเกมแล้วแหละนี่ไงโดนโจมตีไปอึดเหรออึดเหรออึดอยู่นะ <laughs> อึดอยู่นะเห็นไหมผมเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมรวมถึงระบบภายในตัวเกมก็มีเยอะแยะมากมายนะอย่างแรกเลยพามาดูเรื่องของการล็อกอินก่อนเพียงแค่ล็อกอิน8วันได้รับไปเลยครับผมโซโรร่างฝึก2ปีนะฮะนี่ครับ ตัวละครตัวนี้ก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าเป็นตัวละครที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ลดคีได้ด้วยนะครับผม รวมถึงรางวัลปะปายก็จะแจกพวกตัวละครแฮนค็อกนะครับแล้วก็ซันจินะครับ รวมถึงนะครับผมก็จะมีเรื่องของตู้ rate up ด้วยนะครับซึ่งตู้ rate up ตรงนี้เนี่ยมันก็แอบยากอยู่แหละสายฟรีถ้าใครดวงไม่ดีจริงๆแล้วกันนะครับเพราะมันสามารถใช้เพชรสุ่มได้แค่10 ครั้งแรกเท่านั้นนะฮะ รวมถึงถ้าใครไม่ชอบลูฟี่กี5นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถกดเปลี่ยนได้นะครับก็จะมีมันโก้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเปโรน่านะครับผมแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะทุกคนนะสิจักรพรรดิของเราบิ๊กมัมนะครับผมนี่แล้วก็ยามาโตะนะครับผมรวมถึงเอเนลของเราพระเจ้าระดับ UR นะ และตัวละครเกมนี้เนี่ยผมก็จะมีหลายระดับมากรวมถึงมีตัวละครหลากหลายมากๆนะครับผมก็มีตัวละครที่ผมไม่ได้พูดถึงด้วยคือนี่เลยครับผมสี่จักรพรรดิของเราไคโดนะครับผมที่ปลุกในเรื่องของเกียร์5ลูฟี่นั่นเองนะฮะเป็นระดับ UR เลยเห็นปะตัวละคร UR ก็มีเยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีระดับ SSR บวกด้วยนะฮะ แล้วก็มีระดับ SSR ธรรมดานะครับผมเห็นไหมรวมถึงก็จะมีระดับ SR นะครับตัวละครคือเยอะมากๆเห็นไหมฮะโอ้โหตัวละครหลากหลายมากทุกคนดูครับ ตัวละครเพียบนะครับผมก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้เลยละกันนะครับ รวมถึงก็จะมีเรื่องของระบบอันนี้ด้วยนะทุกคนนะฉลองผู้เล่นเปิดใหม่นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการทำภารกิจ7วันนั่นแหละนะครับก็แจกตั๋วสุ่มนะครับผมเป็นภารกิจง่ายๆนะฮะก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับผม รวมถึงก็จะมีในเรื่องของการที่โจมตีตรงนี้แล้วได้รับของไปเลยละกันนะครับเป็นการท้าทายบอสมือใหม่แหละนะฮะแล้วก็กิจกรรมเติมเงินครับแต่ตรงนี้ถ้าสายฟรีก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับข้ามไปเลยครับอย่างต่อไปครับถ้าเพื่อนๆทำภารกิจเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับแต้มมานะครับผมและเพื่อนๆจะได้ลุ้นรับในเรื่องของนี่เลยครับหนวดขาว ได้รับตัวละครไม่ว่าแถมแจก skin อีกต่างหากผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับสำหรับกิจกรรมมือใหม่นะครับถ้าใครทำนะครับรับไปเลยครับทั้งหนวดขาวแล้วก็ skin หนวดขาวนะโอเคคลิปวิดีโอวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะครับเป็นเกมใหม่นะผมที่เพิ่งมานะครับผมเปิดตัวไม่ช้านะครับผมก็ใครสนใจเกมวันนี้ก็สามารถโหลดได้ละกันนะครับผมแล้วเป็นเกมวันพีชที่แบบมาใหม่ด้วยละกันนะครับเป็นภาษาไทยอีกต่างหากผมบอกเลยว่า very good มากๆละกันนะครับโอเคถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.